กินข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้วันนี้เข้าครัวกินอะไรดีเอา <laughs> เสื้อขาด วันนี้จะแกงเขียวหวานไก่นะคะทุกคน เขียวหวานไก่ อันนี้ไก่ อืม น่องไก่นะมีอยู่ เจ็ดน่อง น่องเยอะๆนะมีอยู่เจ็ดน่องเจ็ดน่องนี้ก็คือยี่สิบห้าโคน ยี่สิบห้าโคน คือมันลดราคาแล้ว น่าจะประมาณสามสิบนั่นแหละถ้าไม่ลดอ่ะสามสิบห้า สามสิบแต่มันอืมอาจจะยี่สิบหกยี่สิบแปดอันนี้เหลือยี่สิบห้าห้าน่องเดี๋ยวจะแกงเขียวหวานอืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ มะเขือ มะเขือมีแต่แบบแบบมะเขือแบบนี้นะ มีแต่มะเขือแบบนี้ อืมเดี๋ยวหั่นมะเขือก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันอืม วันนี้ก็พาทัวร์เองก็ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจพาทัวร์เนาะพาทัวร์ได้ไลฟ์สดวันนี้ตอนแรกว่าจะเป็นหนึ่งชั่วโมง <laughs> เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ชั่วโมงเลยขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พาทัวร์นะคะแล้วก็ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันขอบคุณที่เป็นห่วงกันขอบคุณมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะเดี๋ยวพาทัวร์ทำกับข้าวกัน
Vi også kan hjælpe nogle af de hjemløse.
อืม ใส่หัวใจไก่ด้วยนะคะอืมแล้วไก่ของพาทัวร์เองก็ เปลี่ยนจากน่องไก่เป็นเนื้อชิ้นไก่แล้วอืมเป็นเนื้อไก่แล้วอืม แล้วมะเขือก็ หั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาแกงกันเลยนะคะแล้วก็นี่เลยกะทิอร่อยดีอืม ไม่ได้อยู่ที่กะทินะคะทุกคนอยู่ที่พาทัวร์ทำนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทำกับข้าวกันแป๊บนึง ไม่มีกะทิไม่มี หัวหางนะคะทุกคนกะทิแบบนี้ไม่มี เดี๋ยวเรา เคี่ยวกะทิก่อน นี่เนี่ยมะเขือ แช่เกลือไว้ เราไม่มีโหระพานะคะทุกคนได้แต่มะเขือมะเขือก็แบบนี้ละค่ะดำๆ กะทิแตกมันก่อน เดี๋ยวใส่ เพราะว่ามันไม่มีหัวเราก็ใส่พริกแกงเลยนะคะพริกแกงเขียวหวาน อืมวันนี้ขอใส่ไม่เยอะนะอืม เพราะว่าเดี๋ยว กลัวว่า ไอ้อ้วนจะกินไม่ได้โอ้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนเนี่ยอืม แป๊บหนึ่งขอใส่น้ำตาลเข้าไปช่วงนี้เลยนะคะน้ำตาล แกงเขียวหวานต้องหวานหวานนิดนึงอืม อืม ขอใส่ไก่ไปเลยนะคะใส่ไก่ อืม ไก่ก็นี่น่องมัน เป็นน่องมัน เลาะเอาแต่เนื้อมัน แล้วก็ หัวใจ ใส่ใจไม่พอนะคะใส่หัวใจไก่ไปด้วย อืมพาทัวร์ก็ใส่หัวใจไก่ไปด้วยเลย ตอนแรกว่าจะเอาไว้ผัดกะเพรานะคะไม่มีกะเพราไม่มีอะไรเลย ผัดดีกว่าเอ้ยแกงเขียวหวานดีกว่า อืม นี่เป็นก้อนอยู่เลยน่ากินไหมคะอืม พริกแกงก็ไม่ขอเขียวมากๆนะคะแค่นี้พออืม เดี๋ยวรอให้มัน ละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะพาทัวร์ต้องใส่ โอ้มันมีแต่น้ำจัง ใส่กะทิอีกนะคะเดี๋ยวก่อน อืม ใส่ไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่มอีก พาทัวร์ขอใส่คนอนะคะทุกคนคนอรสไก่เพราะว่าพาทัวร์ไม่มี ไม่มี คนอเอ้ยไม่มีรสดี รสดีของพาทัวร์ก็น้อยเดียวเองอืม อืม ไม่ใส่ดีกว่า ใส่ดีกว่าอืมหมดแล้วอืม เพราะว่ามีทั้งข้อไก่ก็เลยต้องต้มมัน นานๆหน่อยนะ อืม ก่อนที่จะใส่ผักไว้ อืม และที่สำคัญก็คือใส่เกลือนะคะทุกคน ใส่เกลือไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือนะคะ มาแล้วค่ะ ใส่มะเขือเลย อืม เป็นไงเต็มหม้อเลย แล้วพาทัวเองก็ใส่กะทิอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม อืม นี่อยู่ พอแล้ว อืม น่ากินไหมคะ สุกแล้วค่ะ โอ้โห น่ากิน น่ากินไหม แล้วก็รอมะเขือสุก แค่นี้ค่ะ อืม เดี๋ยวพาทัวร์จะชิมนะคะ อืม อืม อร่อยแล้วค่ะ อืม ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกแล้ว อืม หัว หัวใจไก่ก็ ก็สุกแล้ว นี่ อืม หมดนี้ค่ะ อ่า สุกแล้ว กินข้าวด้วยกันนะคะ พาทัวร์ก็ได้ทำแกงเขียวหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะแกงเขียวหวานไก่ใส่หัวใจไก่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พาทัวร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์นะคะวันนี้พาทัวร์เองก็ไปกินข้าวแล้วนะคะกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนนี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะคลิปนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ